สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้นะครับมารีวิว TV 042 ครับอาบีด้านะครับผมนี่ ล็อตญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับก็จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ตัวโมเดล เสาแล้วก็ฐานครับ มาเริ่มกันที่ตัวโมเดลกันก่อนครับ นี่อาบีดาในร่างของเวอร์ชันแรกนะครับ ยังตัวใหญ่อยู่นะฮะ ยังไม่ได้กินผลปีศาจครับนี่ สีเสือก็จะดูแบบเก่านะครับ เพราะว่าทำออกมานานมากแล้วนะครับ นี่ก็คือตาปั๊มของเขาครับ Made in China 2010เห็นไหมฮะ ถ้าดูปีก็10 กว่าปีแล้ว <laughs> นี่ฮะ ส่วนตัวเสาเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ แล้วก็จะมีคำว่า 6G 6G นะครับ แล้วก็ มาเทียบตัวฐาน เป็นเบสโต 2009 Made in China 6G นะครับ เดี๋ยวเราประกอบกันครับ นี่ก็จะยากหน่อยครับ เพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ ปุ๊บนะครับ แล้วก็ของเขาเนี่ยมันมีหมุดนะครับ ค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว ต้องระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอาบีดา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องจัดถอยด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ